ดวงเมืองประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยรวมการโคจรของดาวต่างๆดีขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะดาวโคจรผิดปกติน้อยลง แต่ดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่ที่สำคัญ ก็ยังคงโคจรผิดปกติ ซึ่งจะมีทั้งโคจรเดินหน้าผิดปกติ และโคจรถอยหลังภายในหนึ่งปี อีกทั้งตำแหน่งของราหูที่อยู่ในมุมล้วงทรัพย์ของดวงเมือง และดาวเสาร์ที่เล็งกับดาวจันทร์ดวงเมือง จะยังคงทำให้ประเทศไทยมีปัญหาด้านการเศรษฐกิจ และการเมืองหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีวิกฤตโควิดโรคระบาดไวรัส สิบเก้า ก็ตาม ดวงเมืองช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โหรวสุทำนาย การเมืองเศรษฐกิจสังคม จะเป็นช่วงที่การเมืองวุ่นวาย สภาอยู่ในภาวะที่ล้มเหลว ไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากความแตกแยกทางของพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน มีการล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่เสนอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลทำให้การเมืองถดถอย กลับไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกครั้ง และต้องเริ่มต้นกลับมานับหนึ่งใหม่ ส่งผลทำให้เกิดม็อบสารพัดรูปแบบ ออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลอีกครั้ง แต่การเมืองจะติดล็อกไม่สามารถแก้ไขได้ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนื่องจากศาลและองค์กรอิสระไม่วางตัวเป็นกลาง จนถึงผู้มีอำนาจไม่ยอมถอย อาจจะส่งผลทำให้ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดการรัฐประหาร ล้มยึดอำนาจ ล้มล้างรัฐสภา โดยใช้ข้ออ้างความแตกแยกของรัฐบาล และประชาชนมาเป็นข้ออ้าง ซึ่งอาจจะทำให้การเมืองถดถอย กลับไปอยู่ในยุคเผด็จการสฤษดิ์อีกครั้ง เศรษฐกิจสังคม ปัญหาด้านเสถียรภาพของรัฐบาล ทำให้นักลงทุน นักธุรกิจขาดความเชื่อมั่น ตลอดจนเรื่องรัฐสภาไม่ทำงานในการแก้ไขปัญหาด้านกฎหมาย ให้กับประชาชน และการล้มแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะส่งผลทำให้เศรษฐกิจช่วงปลายปีหยุดชะงัก ไม่มีใครกล้าลงทุน ไม่มีใครกล้าใช้เงิน จนกว่าจะมีรัฐบาลที่น่าเชื่อถือ และมีนโยบายด้านเศรษฐกิจที่ชัดเจน ซึ่งแม้ว่าช่วงปลายปี ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจจะคลี่คลายไปแล้ว แต่ปัญหาการเมืองอาจจะทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก ไม่ต่างจากช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดมากนัก อีกทั้งอาจจะทำให้ธุรกิจการค้าปลีก และท่องเที่ยวบางส่วนที่เอาตัวรอดมาได้จากวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจจะต้องล้มเลิกกิจการ หรือเจอปัญหาด้านเงินทุนอีกครั้ง รวมไปถึงอาจจะมีสถาบันการเงิน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ที่เจอปัญหาขาดทุนหนี้เสีย และค่าเงินบาท ทำให้ต้องมีการแปรรูปใหม่ หรือโดนรัฐบาลขายทิ้งเพื่อตัดปัญหา ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหาอาชญากรรมจะพุ่งสูงมากกว่ากลางปี และธุรกิจสีเทา เช่น ปล่อยเงินกู้นอกระบบ หวยใต้ดิน บ่อนการพนัน และการค้ายาเสพติดจะกลายเป็นธุรกิจทำเงินมากกว่าธุรกิจถูกกฎหมาย จนมีกลุ่มนักการเมืองและข้าราชการเข้าไปร่วมกับธุรกิจประเภทนี้ อย่างออกหน้าออกตา และไม่มีกฎหมายไปทำอะไรได้ รวมถึงตำรวจทหาร ล้วนใส่เกียร์ว่าง เพราะอาจจะมีบางคนเข้าไปพัวพัน ส่งผลทำให้สังคมประเทศในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนข้างจะเป็นแดนสนธยา หรือแดนศรีวิไล คนที่ทำธุรกิจถูกกฎหมายอาจจะไม่รุ่ง แถมต้องอยู่เงียบๆ แต่คนทำธุรกิจผิดกฎหมาย กลายเป็นคนมีอำนาจบารมี ตำรวจ ทหาร นักการเมืองเกรงใจ และอาจจะได้เข้าไปมีตำแหน่งทางการเมือง หากเกิดรัฐประหารขึ้นมา ซึ่งยิ่งจะทำให้ปัญหาสังคมไทยมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าศาลและผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้ รู้จักยอมรับว่าตนเองทำผิด และยืนข้างความถูกต้อง มากกว่าจะพยายามดันทุรังให้พวกตนเองถูก ไม่เคยทำผิด จนถึงกับยอมติดสินบนและบิดเบือนกฎหมายสูงสุดของประเทศ ให้คนพวกนี้ได้มีอำนาจอยู่ในตำแหน่งต่อ ในขณะที่เศรษฐกิจและสังคมค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าในช่วงที่ผ่านมา คำทำนายดวงเมืองช่วงมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจริงดังคำทำนายหรือเปล่า การเมืองเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรช้า อยู่ในราศีมังกรร่วมกับดาวเสาร์ การเมืองจึงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงนี้ รวมถึงยังไม่มีการออกนโยบายหรือกฎหมายอะไร ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ ตรงข้ามกับหน่วยงานราชการหลายแห่ง จะทำตัวเฉื่อยชา ใส่เกียร์ว่างไม่เคยทำหน้าที่ของตนเอง จนกว่าจะเข้าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ที่ดาวต่างๆโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมังกรทั้งห้าดาว เรียกว่าจะเกิดเหตุการณ์ไฟหล่นก้นทั้งในการเมือง และหน่วยงานราชการ จะมีการออกกฎหมายหรือออกนโยบายแบบเร่งรีบ เพื่อเอางบประมาณหรือสร้างภาพ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบว่าจะเป็นนโยบายหรือกฎหมาย ที่มีปัญหาทำให้ประชาชนเดือดร้อน เศรษฐกิจสังคมในช่วงดาวต่างๆโคจรช้า และพักองศาเป็นบางดาว ทำให้ธุรกิจต่างๆหยุดชะงัก ไม่มีความคืบหน้า รวมถึงธุรกิจด้านการบริการและการท่องเที่ยวในช่วงนี้ ก็อาจจะปิดกิจการ หรือหยุดพักชั่วคราว ส่วนปัญหาสังคมที่ต้องระวังคือหนี้สิน จะมีคนเป็นหนี้เยอะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรม และคดีความที่เกี่ยวข้องกับการทวงหนี้ล้นศาล และอีกหนึ่งช่วงการทำนาย ว่าจะเป็นจริงดังคำทำนายหรือไม่ ดวงเมืองช่วงเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเมืองจะเป็นช่วงที่การเมืองเริ่มมีความดุเดือด และมีความขัดแย้งมากขึ้น ม็อบสารพัดอาชีพ จะเริ่มออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาล ให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายและกฎหมายที่ส่งผลกระทบ รวมไปถึงม็อบคนจนและเจ้าของธุรกิจที่ปิดกิจการ ในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบหรือลาออก อีกทั้งจะมีม็อบขนาดเล็กชุมนุมประท้วงกันในหลายจังหวัด เนื่องจากไม่พอใจการทำงานของรัฐบาล ถ้าม็อบชุดนี้ทั้งหมดนี้ จะรวมตัวกันมาเป็นม็อบใหญ่เข้ามาในกรุงเทพมหานคร จะทำให้เกิดเหตุการณ์นำไปสู่ความรุนแรงมีการนองเลือด มีคนเสียชีวิตเหมือนช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และพฤษภาธมิฬปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งจะมีประชาชนเสียชีวิตในช่วงนี้ ปลายปีจะส่งผลกระทบ ทำให้รัฐบาลมีปัญหา ด้านเสถียรภาพ ขาดความน่าเชื่อถือในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง และรัฐบาลชุดเดิมจะไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวนายก หรือจับขั้วทางการเมืองใหม่ อย่างไรก็ตามผลกระทบนี้ ก็จะทำให้พรรคฝ่ายค้านเกิดความแตกแยกไม่มีเอกภาพด้วยเช่นกัน ส่งผลกระทบทำให้ช่วงครึ่งปีหลัง รัฐบาลนอกจากไม่มีเสถียรภาพในการทำงาน และไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว ฝ่ายค้านก็แตกแยกกันจนไม่มีคนทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล และล้มเหลวในการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่งผลทำให้ช่วงเดือนตุลาคม การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ผลักดันกันมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะล้มเหลว กลับไปเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่ ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น เศรษฐกิจสังคม ช่วงเดือนเมษายน การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะลดลง และเริ่มมีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง และจะมีโรงพยาบาลเอกชนนำเข้าวัคซีนมาขาย ให้กับคนที่มีฐานะฉีด ส่งผลทำให้การท่องเที่ยวและการเดินทาง ติดต่อต่างประเทศกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นไปตามการโคจรของดาวพฤหัส ดาวศุกร์และราหู ที่เริ่มโคจรรวดเร็ว แปลว่าธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนำเข้าส่งออกและงานอีเวนต์ต่างๆที่ถูกยกเลิก หรือไม่ได้จัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลับมาจัดใหม่ได้ในช่วงนี้เป็นต้นไป ส่งผลกระทบทำให้การท่องเที่ยวและการค้าขายกลับมาดีขึ้น แต่พอเกิดปัญหาทางการเมือง ก็จะทำให้เศรษฐกิจสะดุดเป็นพักๆ อย่างไรก็ตาม พอเข้าช่วงเดือนกันยายนเศรษฐกิจก็จะกลับมามีปัญหาต่อ เพราะเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมีปัญหา รวมถึงค่าเงินบาทที่ไม่แน่นอน หุ้นตก และปัญหาหนี้สินของภาครัฐ ที่อาจจะส่งผลกระทบทำให้มีการตัดงบประมาณ ในหน่วยงานต่างๆ และตัดเงินสวัสดิการการช่วยเหลือประชาชน ส่งผลทำให้เกิดวิกฤตเงินฝืดอย่างรุนแรง ช่วงเมษายนที่ผ่านมา นอกจากปัญหาความรุนแรงทางการเมือง จะทำให้มีคนเสียชีวิตเยอะแล้ว ก็ยังจะมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และอุบัติเหตุในสถานที่ก่อสร้าง มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงมิถุนายน จะเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตภัยแล้งอย่างรุนแรง และจะมีปัญหาไฟป่าในแถบภาคเหนือ และภาคตะวันตก ส่วนผลที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และอาจจะมีผู้เสียชีวิตจากไฟไหม้ป่า ในส่วนเขตกรุงเทพมหานคร ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน ให้ระวังจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารขนาดใหญ่ในเมือง หรือเกิดอุบัติเหตุแก๊สระเบิด ที่ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งอาจจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตพอๆกับเหตุการณ์รถแก๊สระเบิดในปี สองพันห้าร้อยส สามสิบสี่ นอกจากนี้ ปัญหาอาชญากรรมในกรุงเทพจะพุ่งขึ้นสูงมาก จะมีการก่ออาชญากรรมที่เล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงอาชญากรรมสะเทือนขวัญ ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตจากอาชญากรรมในแต่ละเดือน มากกว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สุดท้ายนี้มาดูกันว่าคำทำนายที่ผ่านมาเป็นจริงดังคำทำนายนี้หรือเปล่า